ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟเมฟขิงขิงนะครับ แนะนำร้าน Easy Card นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่ายราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาในหวยมาเดนส gaming กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ AFK Journey นะครับ เกมที่เรารักและก็เล่นอยู่ทุกวันนะครับ เกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่เล่นชิวๆอ่ะ สบายเล่นได้ตลอดเพราะว่ามันเปิด auto อะไรอย่างนี้ได้ก็ผ่านไปเรื่อยเนาะทีนี้วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวละครกันต่อ แต่ว่าบอกเลยว่าตอนนี้นะครับซีซั่นใหม่ของ AFK Journey นะ Thorns of Devotion อันนี้เนี่ยก็คือผ่านมา phase นึงแล้วนะครับ มันแบ่งเป็น phase ตามที่เราเคยเล่นกันในซีซั่นที่แล้วเลยและ phase หนึ่งตอนนี้ก็ใกล้จบแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็อยากจะเตือนเพื่อนนะครับว่า phase หนึ่งเนี่ยจะจบในอีก เจ็ด ชั่วโมงก็คือเดี๋ยววันที่พรุ่งนี้นะครับวันที่สองเนี่ยก็คือจะเริ่ม phase สองละ phase สองเริ่มปุ๊บนะครับทุกคนก็จะต้องไปผ่านด่านแล้วก็อัพเลเวลตัวละคร ซึ่งตัวละครเนี่ยมันจะได้ถึง เก้าร้อย แล้วครับตอนนี้มันตันให้ หกร้อย นะ เพราะฉะนั้นใครที่มีตัวทรัพยากรดองไว้ก็คือจะไปได้เร็วกว่าเพื่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมไปอัพตัวเยอะผ่านไหนเยอะเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับในการเล่นเกมนี้ไม่ยากนะเรื่อยๆ ทีนี้ก็นี่เป็นการเตรียมการของสำหรับ phase สองแล้วกันเนาะเดี๋ยวมีตัวบอสมาด้วยทีนี้เนี่ยจะบอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับตัวละครที่มี rerun มา มีตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่กำลังจะหมดแล้วนะครับนั่นก็คือ
You're within my sight.
In the Queen's name!
เวลาล่านะฮะ ตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ rerun มาและดีมากๆน่าสนใจใครที่ยังไม่ได้เปิดตอนนี้เป็นโค้งสุดท้ายละ วันสุดท้ายนะเพราะว่ามันเหลือเวลาแค่วันกับแต่ชั่วโมงถ้าคลิปนี้ลงไปก็น่าจะเหลือประมาณแค่หนึ่งวันเท่านั้นวันสุดท้าย ที่จะบอกว่าไม่อยากให้พลาดตัวละครตัวนี้นะครับเวล่าเป็นตัวละครสาย support ที่มาได้นานสักพักแล้วและตอนนี้เขาเอามา rerun ซึ่งผมว่าดีนะเมื่อก่อนไม่ค่อยไม่ได้มีตัวละครมา rerun นะครับก็คือถ้าเกิดผ่านแล้วผ่านไปเลยมันจะต้องไปเปิดในตู้ตัวจดหมายดำหรือว่าจดหมายขาวไว้ใส่ wishlist นะฮะ
You're within my sight.
ตอนนี้มี rerun แล้ว
In the Queen's name!
ไม่ควรพลาด ส่วนน้องวาล ก้านะครับวาลก้านี่
With this sword, you shall be purged!
จำเป็นไหมใครที่อยากจะดูแบบเอางี้ใครที่อยากจะดูรีวิวตัวละครแบบชัดเจนแบบจากรายละเอียด detail เลยนะผมมีทำคลิปไว้ในช่องนะครับเดี๋ยวแปะอัลบั้มให้ใต้คลิปเช่นกันเดี๋ยวลองไปหาอัลบั้มได้หรือจะดูคลิปแยกเดี๋ยวผมจะลองเอาคลิปแยกมาแปะให้ใต้คอมเมนต์เช่นกันแต่คลิปนี้จะสรุปให้ฟังว่าสองตัวละคร rerun ตัวนี้เนี่ยโค้งสุดท้ายแล้วควรเปิดใครผมบอกเลยว่าเวลล่านะครับควรจะต้องมีเป็นตัวละครสาย support
In the Queen's name!
หนึ่งเลยคือนะครับตัวละครสาย support เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ใช้ได้หลายทีมและจริงๆนะแต่ว่าไม่ใช่บอกว่าตัวละคร support ควรจะต้องมีทุกตัว และบางตัวอย่างเช่นน้องเวล่าแม่สาวเว ล่าคนนี้เนี่ยเป็นตัวละคร
I shall cleanse Salthoran of all shadows.
ที่ มีเอกลักษณ์ คือถ้าเกิด support มีเอกลักษณ์และมี skill ที่มันไม่ซ้ำใครใครไม่สามารถทดแทนได้ด้วยตัวอื่นได้เนี่ยและใช้งานได้ดีหลายๆ content ตัวละครเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ใช้ได้ยาวเวล่านี่เป็นหนึ่งในตัวละครเหล่านั้นเลยนะครับเพราะว่า skill support ของเวล่าเนี่ยเป็น skill support ที่เด่นมากๆไม่มีใครเหมือนไม่มีใครแทนได้และการใช้งานจนถึงตอนนี้นะครับจากที่ใช้งานกันมายังใช้อยู่ทุกวันนะครับเวล่าเพราะว่าใช้ในการตีบอสได้ดีมากๆ นะเดี๋ยวผมไปดูสกอร์ตีบอสแล้วกัน
In the Queen's name!
คืออย่างบอสวันนี้เนี่ยก็ใช้เวล่านะผมจำไม่ผิดเดี๋ยวไปดูกันวันนี้ผมไม่ได้ตีเหมือนกันอ่ะเห็นไหมครับทีมชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยเวลาล่านี่คือเป็นตัวละครที่ต้องมีเลยคือเป็นตัวละคร sup ที่แทบจะขาดไม่ได้อีกตัวแทบจะขาดจะขาดไม่ได้ก็คือนี่นะครับเชมิล่าสองตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมี rerun มานะต้องเปิดก่อนเลยนะครับแต่เวล่านี่มาละห้ามพลาดเลยนะอ่าเป็นตัวละครสาย sup ที่ใช้ดีบอสรายวันอย่างที่บอกว่าเป็น content นะครับที่เป็น content ที่สำคัญแทบจะที่สุดแล้วในเกมนี้เพราะว่ามันจะทำให้เราได้ทรัพยากรไอแก่นสีส้มและได้ทรัพยากรอื่นๆมากมายแก่นสีส้มนี่จำเป็นมากในการใช้อัพตัวละครช่วงเบื้องต้นตั้งแต่ต้นเกมถึงกลางเกมเพราะว่าปลายเกมต้องใช้สีแดงแต่ปลายเกมก็ยังต้องใช้สีส้มอยู่นะครับเพราะ เวลาเรามีตัวละครตัวใหม่เนี่ยไอแก่นนั่นแหละจะต้องใช้ในการอัพอาวุธนะครับดังนั้นถ้า
You're within my sight.
In the Queen's name!
เกิดคุณไม่มีเวล่าเนี่ยไม่มีเวล่านะครับอาจจะไม่ติด top สิบในการตีบอสรายวันและรางวัลคุณจะไม่ได้นั่นเองนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องมีเวล่านะครับส่วน skill detail ใครที่สนใจอยากจะดู detail รายละเอียดของเวล่าก็ไปดูคลิป
I shall cleanse Salthoran of all shadows.
ใต้ได้คอมเมนต์ได้ผมจะแปลให้แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันว่ามันทำอะไรได้นะครับ อ่ะเวล่านะครับเป็นตัวละคร support ที่ดูการเล่นก่อนนะคือเปิดสนามมาเนี่ยมันจะเปิด warp สี่วงมีเอ้ยมีวง warp สี่วงรอบวงซึ่งมันจะเปิดก่อนเลยหนึ่งวงตอนเริ่มเกมแล้วก็ warp ที่สอง warp ที่สามที่สี่เนี่ยจะค่อยๆเปิดต่อเมื่อเวล่าใช้ skill อ่านะครับมันจะเพิ่มหลอด skill แล้วมันจะเพิ่มหลอดและยิ่งถ้าแซนติดนะครับมันจะทำให้วงติดเลยอะไรอย่างงี้นะฮะอ่ามันจะเป็นการเพิ่มวงไปและไอ้วงนี่แหละครับมันจะตีศัตรูด้วยนะคือเวล่ามันเด่นตรงที่ว่าอ่ะอันนี้ก่อนพอครบสี่วงนะครับเวล่าจะเปิดวงใหญ่ครบสี่วงเล็กจะกลายเป็นวงใหญ่ซึ่งวงใหญ่ปุ๊บเนี่ยสังเกตนะฮะว่าตัวละครฝั่งเราเนี่ยจะได้รับการโอน stat จากศัตรูเห็นไหมครับศัตรูเนี่ยติด debuff stat โจมตีป้องกันเลือดจะถูกโอนมาให้ stat ฝั่งเราซึ่งฝั่งเราแม่งจะตีแรงขึ้นถึกขึ้นตายยากขึ้นฝั่งศัตรูเช่นเดียวกันโดนแรงขึ้นเพราะว่าเกราะลดลงเลือดน้อยลงแล้วก็ตีเบาลงเป็นตัวละครสาย sup ที่อย่างที่บอกนะว่าครบเครื่องครบครันน่ะ คือตัวละครสาย sup เนี่ยมันมีหลายตัวนะครับที่มีแนวๆนี้ก็คือเพิ่ม buff พลังโจมตีเพิ่มป้องกันลดโจมตีศัตรูลดเกราะป้องกัน heal อะไรเงี้ยนะครับแต่ บางหลายๆตัวนะครับมันใช้ได้แค่มันทำได้แค่บางหน้าที่อย่างเช่นอ่ะตัวนี้ buff โจมตีอย่างเดียวตัวนี้ buff ป้องกันอย่างเดียวแต่เวล่านะครับทำได้แทบทุกอย่างและนี่คือเหตุผลที่ทำไมเวล่าถึงเป็นตัวละครที่เด่นมากๆและก็ใช้ได้ยาวแน่นอนจนถึงตอนนี้เนี่ยน้องมาหลายเดือนแล้วนะแทบจะ สามสี่เดือนแล้วป่ะเวล่าเออผมจำไม่ได้แล้วไปดูคลิปแรกที่ผมทำไว้ไม่รู้นานแค่ไหนละ ขอบคุณนะครับที่มีคนมาช่วยคอมเมนต์ในคลิปเวล่าคลิปเก่าด้วยก็ยังใช้งานได้อยู่นะเพราะว่า skill มันเหมือนเดิมใครอยากจะดู detail รายละเอียด skill ไปดูคลิปได้แต่คร่าวๆสั้นๆก็คือ ครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นการ buff แล้วก็การโจมตี เพราะว่าอ่ะ damage เวล่านี่ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่ามันขึ้นปะ damage เวล่าใน การตีบอสไม่ธรรมดาแต่ผมจำไม่ได้มันน่าจะดูไม่ได้ถ้าผมไม่ได้ตี
You're within my sight.
ไม่ธรรมดาเลยเดี๋ยวผมลองตีให้ดูปะเออลองตีให้ดูหนึ่งตัวไหมแต่ว่ายังไม่ได้ทำทีมเลยว่ะเอ้ยต้องมีตัวนี้ด้วยใช่สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าอยากจะติด top เนี่ยต้องมีตัวนี้ แต่ว่าเอาทีมนี้ก่อนก็ได้อ่ะทีมนี้ก่อน ทีมนี้ได้อยู่ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายฟังนะครับไอตัวสีเหลืองเมื่อกี้ตัวใหม่เนี่ยเป็นหนึ่งหนึ่งตัวละครนะครับที่ควรจะต้องมีไว้อีกแล้ว เพราะว่าใช้ตีบอสได้อ่าเดี๋ยวผมต้องไปทำ rune เนี่ยไม่ทำ rune ตัวนี้ไม่เป็นไรลองดูก่อน ให้ดูนะครับว่าเวลล่าเนี่ยเป็นตัวละครสาย sup ที่ support แถมยังทำ damage ได้ด้วย อ่าดูนะ เออเวลล่านี่ตัวดีมาก แม่นางตัวดีนะครับ เรียกแม่นางตัวดีได้เลย เห็นไหมครับ เปิดสองวงปุ๊บปุ๊บคือวงมันจะยิงศัตรูปิ๊บๆด้วยแล้วถ้าเกิดว่าปลดสุดเนี่ยจะยิ่งโหดนะครับ ยิงไป อันนี้ยัง skip ไม่ได้เพราะผมตีครั้งแรก ไม่ได้ตีตั้งนานไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ดู ก่อนนี่คือผมยังไม่ได้ตีเลยเนี่ย
I have prevailed.
เออให้ดูสกอร์ให้ดูดูพลังงานให้ดูพลังงาน อ่ะดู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 นี่นะครับ เวล่ามี damage อยู่นิดนึงแล้วกันนะ ต้องบอกว่านิดนึง แต่ว่าในบางบอสนะครับ เวล่าสามารถทำ damage ได้เยอะมาก ถ้าเกิดว่าเป็นบอสเอเลสเนี่ยคือ damage ไม่ไม่น้อยนะ พอๆกับลาวิออนได้เลยนะครับ damage ของแม่นางเนี่ย แต่พอดีตัวนี้มันตายง่ายแล้วเชมิล่าปิดหมดละนะฮะ แต่เอาง่ายคือเป็น sup ที่มี damage ด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตีนานเลยไหม อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาตีต่อ ทีนี้เวลาล่านะครับ ใครอยากจะเล่นเนี่ย ผมแนะนำให้ดันสุดถึง Supreme เลย Supreme Plus นะครับ แล้วก็ทำอาวุธแค่ สี่ พอ อาวุธนี่ไม่จำเป็นต้องดันถึง ห้า นะครับ เอาแค่ สี่ เพราะว่าถ้าเกิดถึง สี่ เนี่ย ห้า ไม่ต้องนะ เพราะมันแค่เพิ่ม stat สี่ เนี่ยมันจะเพิ่ม อ่าเขาเรียกว่าอะไร เพิ่มเกราะให้กับตัวละครจากเดิม ห้าร้อย จากเดิมเท่าไหร่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็แถมทำ damage ให้ถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คือมันถ้าอัพสี่ดาวได้นะครับ อาวุธเนี่ยถึกขึ้นและทำ damage ได้มากขึ้นสำหรับตัวเวล่าเลย แต่ถ้าทำไม่ไหวไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่ได้ต่างมาก ถ้าจะทำนะครับ แนะนำให้ทำถึงขั้นสามนะ ขั้น สาม ก็คือ สาม ดาวบวก สิบ นั่นเองนะครับ แต่ถ้าไหวอ่ะจัด สี่ ได้มันยังไงมันก็คือ damage เพิ่มขึ้นมานิดนึง แล้วก็ถึกขึ้นนิดนึง แต่ตัวเลขในการทำ damage บอสสุดท้าย final damage ที่เลขที่เราออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เพิ่มเยอะแต่ก็เพิ่มแหละนะ ถ้าทำไหวก็ทำสี่ไม่ไหวก็ทำสามนะครับคำถามถัดมานะครับ เวลล่าจำเป็นจะต้องเปิดสุดไหมจะต้องอัพขั้นไหนดีถึงจะโหด ผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจำเป็นที่จะต้องเปิดสุดเป็น Supreme Plus นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดไม่สุด Supreme Plus นะ เอางี้หลักการ mechanic ของเวลล่าในการเล่นนะครับ คือมันจะเปิดสี่วงนะฮะ เมื่อครบ เอางี้มันจะเปิดไล่ทีละวงเนาะ พอเริ่มเกมมาจะได้หนึ่งวง แล้วก็ค่อยๆไล่ไปวงที่สองวงที่สามวงที่สี่ พอครบสี่วงจะทำให้มันกลายเป็นวงใหญ่ที่เราเห็นกัน ทีนี้ถ้าเราไม่ได้เปิด Supreme Plus นะครับไอตอนครบสี่วงเนี่ยมันจะคือครบสี่วงปุ๊บเนี่ยมันจะได้ buff ให้ทั้งทีมก็คือจะโอน stat จากศัตรูมาเป็น stat ฝั่งเรา นะ และ buff เนี่ยมันจะอยู่แค่ สิบ วิเท่านั้น วงใหญ่มันจะอยู่แค่ สิบ วิ ถ้าเกิดคุณเปิดไม่สุดนะ ถ้าไม่ได้ Supreme Plus แต่ถ้าเกิดว่าเราปลด Supreme Plus เมื่อไหร่นะครับ ไอ้วงใหญ่นี่แหละครับ มันจะทำให้วงนี้อยู่ตลอดเกมจนจบเกมเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเปิดไม่สุดแปลว่าเราต้องมานั่งไล่เก็บวง หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่ใหม่เรื่อยจนให้มันเปิดวงใหญ่ และอยู่แค่ สิบ วิ buff อยู่แค่ สิบ วิ และ สิบ วินี้ปุ๊บมันก็จะหายไปทำให้ damage เนี่ยไม่ต่อเนื่องแล้วก็หลุด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวล่าถ้าจะใช้งานได้ดีจริงๆในการเล่นตีบอสติดอันดับเนี่ยจะต้องเป็น Supreme Plus นะครับขั้นต่ำผมว่านะ เพราะว่ามันต้องเปิดวงให้ต่อเนื่องยาวๆ buff มันจะต่อเนื่องนะไอ้ buff ที่ on stat มา และอีกอย่างหนึ่งคือทุกครั้งที่เวล่าไล่ skill นะครับจะทำให้เพื่อนของเราเนี่ยไม่ติด ซี ซี ไม่ติด stun ไม่ติดอ่า ซี ซี ทั้งหลายนะครับ แถมนะครับแถมยังทำให้เพื่อนเรานะครับโจมตีแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ห้า วิ ทุกครั้งที่เวล่ามีการไล่ skill นะครับ คือนี่คือดีมากนะ ผมบอกเลยว่า จำเป็นต้องเปิดสุดนั่นเองนะครับสำหรับตัวเวล่าตัวนี้คุ้มอ่ะเอาง่ายๆถ้าใครจะทำผมบอกเลยว่าทำสุดไปเลยคุ้ม แล้วก็อาวุธเนี่ยแต่อาวุธเนี่ยไม่ต้องสี่อาวุธสามดาวก็ได้นะครับ นี่คือแนวทางในการปั้นเวล่านะครับ แล้วก็อย่าลืมนะมันเป็นตัวละคร sup ที่ทำ damage ได้ เพราะฉะนั้นก็คือทำ rune ม่วงไอ้ทำไอ้ Magic Charm ม่วงให้มันด้วย นะครับ มันจะช่วยทำ damage ได้นั่นเองนะฮะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่มา ดูคลิปทันผมต้องขออภัยที่ทำคลิปช้า
You're within my sight.
แต่ว่าใครที่แวะมาดูก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ช่วงนี้ยุ่งมากก็เลยไม่ค่อยได้แวะมาทำ เอ เอฟ เค Journey แต่ว่ามีเวลาละ เดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อ ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมเรื่อยๆนะครับ สำหรับเวลาโค้งสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายละ ใครที่แวะมาดูคลิปในทันในตอนนี้ก็ขอให้เปิดกัน
In the Queen's name!
ใครที่ไม่ทันไม่เป็นไร ถือว่ามาดูว่าจะปั้นถึงขั้นไหนก็ลองดูกันนะครับ เพราะว่าใช้ได้ยาวแน่นอน บอสตอนนี้ในซีซั่นที่ล่าสุดตอนนี้แล้วก็ phase ตอนเนี้ยใช้แทบทุกบอสนะครับ คือปั้นมาได้ใช้แน่นอน ไม่ได้ไม่มีเวล่าเนี่ยอาจจะไม่ติด top ก็ได้นะครับ
In the Queen's name!
วันสุดท้ายใครที่มารับชมก็จะเปิดก็ขอให้ไม่เกลือนะครับ ขอให้ได้เวล่า Supreme Plus กันทั่วหน้าทุกคนเลย แล้วก็ขอให้สนุกกับเจนี่ครับผม ขอบคุณทุกคนที่แวะมารับชมกันด้วยในคลิปนี้ ใครอยากดูรายละเอียด skill แบบละเอียดเลยละเอียดเลยว่า skill หนึ่ง สอง สาม สี่ test แล้วเป็นยังไงไปดูที่คลิปใต้คอมเมนต์ผมจะแปะไว้ให้นะครับ หรือว่าดูที่อัลบั้มก็ได้ มีอัลบั้ม เอ เค Journey นะครับผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วยแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปกันจะตอบทุกคอมเมนต์เช่นเคยถ้าพลาดถ้าพลาดคอมเมนต์ใครไปต้องขออภัยนะครับหรืออาจจะตอบช้าหน่อยต้องขออภัยจริงๆนะครับผมไว้เจอกันต่อในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิป เอ เค Journey หรือว่าเกมอื่นในช่องมีเยอะแยะมากมายนะครับติดตามในช่องกันด้วยฝากกดไลค์ subscribe ติดตามกันแล้วก็มีเพจ Facebook นะครับติดตามที่เพจ Facebook ได้เผื่อมีไลฟ์อะไรก็มารับชมกันได้มาพูดกันได้นะครับไว้เจอในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ